มานุษสามานุสุตตมาคิตตาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฐาคูหะละโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาราคามาหาปาราคาอาคูเทวายะสิโนท่าเสเตเททสะทายกายาสัพเพนานันตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสะสสีโนโมทะมานาอภิกามุงพิกขูนังสมิติงวะนังสุกกาการุมหาอารุณาอาคูเวขะเวคะนาสาสหะโอทะตัดไครหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขนา สัทธามันตะหาละคาชามิสกาจัยยัสสิโนท่านายังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสสติท่าเสเต,เตทสา่าสาท่าสาธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วัน,นะวันโตยัสสิโน โมทมามนาอภิกาุงพิกขูนังสม,มิติงมะนังเคมิยาตุสิตายามากัตกาจะยัสสิโนสัมพิตกาลาคเศรษฐาจิตินามาจะอาสวานิมมานรตินโนอาคูอัคูปะระนิมินนิ รนิม,มิตาทะเสเตเททศทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมัโตชุติมันโตวน,นะมันโตยสะสีโนโมธมานาอภิก,กามุงพิกขูนางสมิติงวะนังลัเทถเตเทวนาเทวนิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโน นานำวเยนะอาคันจุงอาคันฉุงเยจันเยส,สัทิสาสหะปะวุฒท,ทชาติมักขีลังโอคตินนมะนาสวังทักเขโมคะตะลังนาคังจันทักจันทังวอสิตาติตังสุพรมมาปรามัตโตจัก ปุตตาอิทธะมะโตสหะส,สันนังกุมาโลติดโสจะโสปาคะสมิติงวะนังสหัสสพรมมะนะสหัสสะพรม,มโลกานังมหาพรมมาทิติทิติทติอุชุปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทเสทะ อิสลาอาคูปัจเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทวาสพมมะเกมาระเสนาอาภิกามิปัสะกันหะสะมันที่ยังเอทะคันหะทะ พ,พันทัพันพันทะัทลาเคนะพันทุมัตถวสมันตาปริวาเลธะมาโวมุนจิตทถโกจินังอิต,ติอัตถมหาเซโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาปรมาหัตจะสลังกัตวานะ เพ hey, ระหว่างยัตถาปาวุสกโกเมโคนยันโตสวิชิชกชุโกตถาโสวจ,จุทาวติสังกุโทอสศยังวเสตันจะกสัพพังอภิญญายะวะวกะขิตวานะจักขุมาตโตอามันติอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตมาลาเสนอภิกันตาเตวิธานาทะพิกโวเตจะอาตับปรมก,กะลุงสุต,ตวาพุทธะสาสนังวิตลาเคหิปักกามุงเนสังโสมัมปิ อิชยุงสัพเพคิดตสัพเพวิชิตตสังคามาพยาตีตายยัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวะสาวกาเตชเนสุตตาติเอวเมสุตังเอกังสมยังพักวาภาลานสิยังวิหะรติอิสิปัตาเน มิคทธาเยตตะโขภควาปัญจวคีเยภิกขุอามันเตสิเทวเมภิกเวอันตาปัพะชิเตนะนะเสวิตัพาโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโคหีโนคัมโมโปทุชนิโกอนาริโยอนันทะอนัตทะ สันหินโตโยจายังอัตกาลมัถานุโยโคทุกโขอ,อนาริโยอัตอนัตถะสันหินโนหิโตเอเตเต,เตพิกเวอุโภอันเตอนุปคัคมะมัชชิมาปฏิปทาเตปัาเตนะอภิสัมพุทธ,ธาจักขุกรณียานากรณีอุปสมัมมยา อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานญาะสังวัตติกัตมาจะสาภิกเวมัชะมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักคุกรณียะนกรณีอุปัสมะอุปปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานทายะสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังคิโก มัคคสยทธิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติอิทังโขงปนาพิขเวทุกขงังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามรณนปิทุกขงังโสกะปริเทวะทุกขโทมณสุปายาสาปิทุกขาอปีเยหิสัมปโยโคทุกโขปีเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชนนลพันติตัมปิทุกขงัง สังคิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปาณภิคเวทุกขาสม,าสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนโปโนภวิตกาน,น,นันทิลาคาสหะขาตาตัตตาพินันทินีสซยัตทีทางกามตันหาภวตันหาวิภวตันหา อิทั้งโขปนภิขเวททุกขะนิโ,โรโธอริยสัจจังโยตัดสาเยว,วตันหายะอเสสวลาลคะนิโ,โรโธจาโคปฏิคัสสะโผมุตติอนารโยอีทั้งโขปนภพิขเวทุกขะนิโรโธนิโรนิโรทะคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายาเมวะอโยอัติอัตถังคิโกมะโคสศยญยิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอ,อนะนุสเตสุธรรมเมสุ จักขุงอุธปาทิยานังอุธปาท mm ิปัญญาอุธปาทิวิชาอุธปาทิอาโลโกอุธปาทิตังโขันิธังทุกขังอริยสัจจังปริญญาเยยสันติเมพิกเวปุเพนันสสเตสุธรรมเมสุจักขุงอุธปาทิยานังอุธปาทิปัญญาอุธปาทิวิชาอุธปาทิอาโลโกอุธปาทิตังโขปนิธังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติ เมพิกเวปุเพนุนสุเตสุรมเมสุจักขุงอุทธปาธิยานงอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิอีทางทุกขสมุทโยอริยสัจจติเมพิกเวปุเพนุนสุเตสุทมเมสุจักขุงอุทธปาธิยานงอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิ ตัง้งโขวณิทังทุกขสมุทโยอายัยสัจจังป,ะห,ปะหาคำพันติเมพิกเวปเุเพอนุนสุตเตสุธรมเมสุจักขงุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุาทปาธิวิชาอุาทปาธิอาโลโกอุทปาธิตัง้งโขวณิธัทงทุกขสมุทโย อริยสัจจันติเมพิกเวปุเพนะนุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอีทางทุกขะนิโรโทอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพนุนุสเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ ตั้งขอปณิธางทุกขะนิโ,โรธอริยสัจจันส,สัจจิกัสตพันติเมพิกเวปุเพนุตสเตสุธรรมเมสุจักของอุงุตปาทิญานางอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตั้งโขปนิธังทุกขนิโ,โรธอริยสัจจัง สจิกันติเมพิกเวปุเพนุตุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาธิยานางังอุตปาทิปัญญาอุตปาภิสิวิชาอุตปาธิอาโลโคอาโลโกอุตปาธิอีทางทุกขานิโรโทรนิโรทคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาธิยานางังอุปตุปัญญา ุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตั้งโขงปนิทังทุกขนิโรโทรคะนิโรทะคามินีปฏิปทาอายัสัจจังพาเวตพันติเมพิกเวปุเพนนุนสุตเตสุธรรมเมสุจักของอุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตั้งโขงปนิทังทุกขะ นิโรทคามินีปฏิปทาญาสัจจันสัจจังภาวิตันติเมพิกเวปุเพนสุเตสุธรรมเมสุจักขุุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาุทธปาทิวิชาุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิยาวากีวันจะเมพิกเวอิเมสุจตูสุอริยสัจจสัจเจสุเอวัมเอวัมติเปปริวัตถังทวาทัยสกา ลังยัตูตังยานัทสนังณสุสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังพิกเวสเทวเกโลเกสมาลเกสพรมะเกสัสมมาพรมะนิงมะนิยาปะชายะสเทวะมนุษสายะ อนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญาสิงยะโตจะโคเมพิกเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจ,สจเจสเุเอวันติปริวัตถังทวาทาัะทศกาลังยะถาภูตังยานัทสนงัง สุวิสุทธังอโหสิอัถาหังพิทเวสเทวะเกโลกเกสมาลเกสพัมมะเกส,สัตสมมณพราม,มะนิงมะนิยาประชายะสะเทวะมนุษสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญายสิง ยานั่นจยานัจะปะเนทัสนังอุทาปาธิอกุปปาเมวิมุตติอ,ยะ,อยะมันติมาชาตินัตถิธานิปุณนางโวติอิทิมาโวจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควะโตพาสิตังอภินันทุง อิมสมินจะปะนาเวยากะระนัสมิงพยามาเนอยัสมตโตโกธัญสะวิรชังวีตมะสังธรรมะจักขุงอุปทปาทิยังกินจีสมุตท,ะย,ะทะยะธรรม,มังส,สัพพันตังนิโรธธรรมันติประวัติเตจะภักควตาธรรมะจักเก กุมมาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงเอตัมภควตาภาลานสิยังอิสิปตะเนมิคทาเยอนุตตลงังธรรมจักกังประวัติตังอปติวัติยังสมัสมนเนนวาพัมมะไนานะวาเทเวนาวามาเลนาวาพัมมุนาวาเกนะจิ วาโลกัสมินติภุมมานางเทวานางสัตทังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุษสาวสูงจาตุมหาราชิกานางเทวานางสัตทังสุตวะตาวะติงสาเทวาสัทธมนุษสาวสูงตาวะติงสาเทวานางสัตทังสุตวายามาเทวาสัทธมนุษสาวถุง ยามานังเทวานังสัตทังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุษสาเวสูงตุสิตานังเทวานังสัตทังสุตวานิมานรตีเทวาสัทธมนุษสาเวสูงนิมานรตินางเทวานางสัตทังสุตวาปรานิมิตวัสสวัตีเทวาสัทธมนุษสาเวสูงปรานิมิตวาปรื่อมิมิตวา สัตวตีนางเทวาสัทถังสุตวาพมกายิกาเทวาสัตธมนุษสาเวสูงเอตมัมภคะวตาพาลานาสิยังอิสิปตะเนมิคทาเยอนุตตลังธรรมะจักกังประวัติติตังอปติวติยังสัมเนนวาพรมเนนวาเทเวนาวา มาเลนวาพัมมุนาวาเกนนเกนจิวาโลกัสมินติอิติหเตนะคเนนะเตนะมุทหุตเตนะยาวาพัมมะโลมะโลกาสัตโธอะพุกข,ข,ขัดชันขัดคัดขัดชิอาย,อยะอายะจัทธะสะหัดส,สีโลกธทาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวชทิอัปปาโนจะโอลาโลโอภาโสโกโอภาโสโสเกปปาตุระโหสิอติกัมเมวเทวานังเทวานุภาวังอัทโคภคะวาอุทานังอุทาสเนสิอัญญา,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 าสิวะตะัตโกโกทันโยอัญญาสิวะตะัตโกโกทันโยติ อิติหังอายสมะโตโกธัญสัตยัญโกธโยเตวะนามังอโหสิติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุกโตโลกวิทูนุตโตบริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุษย์สานัง พุทโธภควาติสวาขาโตภคว,วตาธโมสันทิติโกากาลิโกเอหิปัสโกโอวันญิโกปจจตังเวทิตะโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตวสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตวสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตวสาวกสังโฆสามีจิปติปันโนภควโตสาวกสังโฆญะติทั้ทงจัตตาริปุริสยุขานิอัฏฐปุลิสสปุกกลา เอสภควาโตสาวกสังโคอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชรีกระริโยอนุตตรังบุญญเขตตังโลกสาติสัก,กตวาพุทธรัตะนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวะมนุษยานังพุทธเตเชนะโสตทินานัสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเต สกตวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตมังวะลังปาลิหูปัสสะมะนังธรรมเตเชนะโสติโสตินานัสสันตุป,ปัทวาสัพเพพะยาวูปะเมนตุเตสกตวาสังสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวะลัง อาหุนนยังปาหุนนยังสังคังเตเชนะโสตทินานัสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปะเมนตุเต